นะล้มหายตายจากว่าเกิดจากนู่นนี่นั่นสารพัดแล้วป่าจะอ้างไป ก็พูดด้านเดียวนี่หว่า เห็นไหมครับเห็นหรือยังเริ่มมองออกหรือยังครับพี่ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจแล้วนะ เชื่อยากๆน้อยมันจะได้โง่น้อยบ้าง แต่ลุงบอกว่าทั้งหมดอย่าเชื่อลุงนะเห็นไหมครับ นะที่พูดเปล่าๆต้องการให้เชื่อได้ให้เข้าใจ ต้องการให้เข้าใจ ไม่ได้ให้เชื่อ โอเคไหมฟังทันไหมล่ะ ภาษาลุง ฟังทันเนาะ ฟังทันก็ get into พอเข้าใจพอเข้าใจเว้ยลุงไปต่อไปต่อ <laughs> ไม่เชื่อไม่โง่บ้านใครบ้านมันนะครับทีนี้ปิดจอเลย จะได้ไม่โง่ไง ระวังหรือโง่ดักดานนะคุณโยม <laughs> ไม่เชื่อโง่ดักดานนะ ไม่เชื่อไม่โง่ ใช่ วงเล็บระวังโง่ดักดานนะอ้าวจะอยู่ไงวะเนี่ย สรุปกันแล้วกันเชื่อก็โง่ไม่เชื่อก็โง่อ้าวซวยหนัก เฮ้ย ใครเชื่อลุงเนี่ยโง่นะ ไม่เชื่อก็โง่อีกต่างหากอ้าวซวยจะอยู่ตรงไหนเนี่ย น่าใช้สองหูสิครับ หูหนึ่งเชื่อหน่อย อีกหูหนึ่งก็อย่าไปเชื่อมัน นะครับ อย่าไปเชื่อมันครับว่ามันคือลุงหงอกนะ นะอีกหูข้างหนึ่ง ลองเชื่อไอ้หงอกดูสิ 50% อีกหูข้างที่เหลือเอ้ยอย่าไปเชื่อมันเลยไอ้หงอกเนี่ย 50% half half ดีไหมล่ะ half half คืออุเบกขานะครับ ถ้าเป็นใจก็คือใจอุเบกขานะครับ คำว่า half ที่ว่า ทำยังไงจึงจะไม่โง่ทีนี้เอาสิ่งงานเนี้ย ปิดบ้านใครบ้านใครน่ะต่างคนต่างไม่โง่ดีไหมล่ะ ก็ต้องหาความจริงสิครับพี่ทีนี้ ความจริงเนี่ย ความจริงมันซ่อนอยู่ในทุกสรรพสิ่ง ความจริงซ่อนอยู่ในโลกใบนี้ อยู่ศูนย์กลางของโลกใบนี้ ความจริงซ่อนอยู่ในตัวเรา เราคือโลกโลกคือเรา เราเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนย่อของโลก หาความจริงในตัวเรา หรือจะไปหาความจริงนอกตัวเราก็ตัวใครตัวมันนี่เลยครับ นอกตัวเราคือตำราแล้วครับคือบัญญัติแล้วครับคือคัมภีร์แล้วครับเชิญนะครับถ้ามันมีของจริงนั้นเชิญนะครับ แต่ลุงบอกว่ามีแต่ของปลอมอยู่ตรงนั้น จับมาเผาเมื่อไหร่มันก็ <laughs> ไม่เจอของจริงแล้วว่า เห็นไหม คุยกับลุงต้องคุยภาษานี้นะครับ ต้องหาความจริงในความเชื่อที่เคยเชื่อมา ไอ้ที่เชื่อมาเป็นเดือดเป็นแค้นเป็นจะเป็นจะตาย